สวัสดีค่ะ
เรามีนางรำเรามีนักเต้นเรามีนางรำสวยงาม
ตอนนี้นะคะเราก็ อยู่กับพี่ๆมาสัมภาษณ์ค่ะ อันนี้คือ
นิดเดียวในเรื่องของ
พี่ๆวงโปงลางรุ่นแรกๆเลย
ทุกอย่าง
รุ่นแรก
รุ่นแรก
เครื่อง
ๆรู้สึกแก่ได้รุ่นแรก
เอา
เกาะช่วงสูงที่ตรงกลางอย่าให้มีใดตัวไหนออกมาแม้แต่นิด
ปัก
ๆยาย
เดียวเพราะอะไรครับ มันเกิดเส้นสีกันระหว่างสีทอง
มาถามความรู้สึก เป็นไงบ้างคะ อันนี้กะมื้อนี้
เก็บยังไงก็ได้แต่ให้
เปลี่ยนชื่ออีกแล้ว
อย่า
ๆเปลี่ยนชื่อ
วงโบสถ์ศิลา
ให้
เพชรศิลาเพชรศิลาเออเพชรศิลา
นครเพชรศิลานคร
เปลี่ยนถ้วยเปลี่ยนชื่อบ่เอามง
<laughs>
เออ
เอาลองมันบอไอ
บอปีเขาเอาถ้วยกลับเขาสิบ่เอาที่สองกลับแล้ว
ขึ้น อันนี้ต่อมีเทคนิคครูเบิร์ต
เออ
โชว์มาตอนผมขึ้นฉากเบาๆและพานพุ่มตรงกลางมันสั่น
นี่ก็ว่าเพชร ถูก ก็มันที่สุดแล้วเขาเป็นเลยวงแรก
บางคนครูอาจจะลุ้นอย่าล้มนะอย่าล้มนะอะไรแบบนี้
มงค่ะวันนี้
เราไม่อยากให้คนเกิด
มงนะ
ฟังคอมเมนต์ไงฟังคอมเมนต์กะ
ความรู้สึกลุ้นไปกับสิ่งที่มันดึงดูดโชว์
ไปฟังครูสละ
เลิศมาก
ผมแนะนำนะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้มันตลอดเลยเพลงสองอ่ะหนูเจาะพานลงไปเลย
มานี่หามียปี
โอ้
ไม้พาดแกนไว้ข้างในไม่มีสั่น
ย สวัสดี
หน้ากำลังซีเรียส
นะครับคราวหน้า
ค่ะ
จดจ่ออยู่นะคะ
หนูพานไปหนึ่งอันเจาะเลยแล้วพานจะไม่สั่นแล้วก็จะสวยงามสำหรับเพลงแรก
ฟังคนนี้ จะไปแก้ให้
อัน
มันขาดมาอีก
นะครับ
นี้คือ
ต่อมาเพลงที่สองเพลงที่สองนี่ก็เป็น
มามี
เอาท้ายปกนะท้ายปกท้ายปก
เปิดตัวดีนะครับชอบความคิดสร้างสรรค์เล่าเรื่องท่อง
เอา
ค่ะนี่
เที่ยวเอานักท่อง
นะคะ
อันนี้บอก
เที่ยวมาเป็นตัวโครงเรื่องที่จะนำพาไปสู่สินค้าโอท็อป
ตอนนี้กะ ซูมไป ตอนนี้ก็ทำการแสดงเสร็จแล้วแต่ว่า
ใดๆทั้งหลายแหล่เนี่ยอันนี้ทำเรื่องได้ดีนะครับแล้วคุณชอบท่าเต้น
คอมเมนต์เบิ่งหันไปคอมเมนต์ มีคุณครูสลาด้วยนะคะ
คือเดี๋ยวต้องลุกแล้วนะ
มาแล้วครู
นี่
ครูเบิร์ตเริ่มลุกแล้วนะคะ
ครูเบิร์ตมาละเปล่าจะชมว่าชอบครับชอบที่เอาความเป็นตะวันตก
ลุกขึ้นเลยตอนนี้
ลุกแล้วลุกแล้ว
กับ การทอพื้นบ้านมา
ครับ
ซูมซูม
เต้นเตยเท้าเป็นแจ๊ส
อ๋อ
แล้วก็รำเหมือนกับแจ๊ส เนี่ยเก๋มากเลยเห็นไหมว่าเราสามารถหยิบจับวัฒนธรรมอื่นให้มาอยู่
เอากระทะนี่เลย
ร่วมกับวัฒนธรรมเราได้เป็นพหุศิลปะวัฒนธรรมที่ดีแล้วการออกแบบท่าของเขาเนี่ยคือการตีความนะการตีความตามท่ารำมีเก็บตึ้ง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 ชัดดีมากเลยนะครับ
อันนี้ใคร
แล้วก็
แสดง
อันนี้
ช่วง
วงแรกนะคะ
น้อง
เคลื่อนที่ช่วงเชื่อมโยงทำได้
เมื่อนี้หนูหัวกระ
โอ้ยซูม
สวยมาก
ตื่น
เกิน
ออก
อีพ่ออีแม่ไปบังคับตื่นมาเพราะว่า
ช่วงเคลื่อนที่อะไรเนี่ยดีมากเลยนะครับ
เมื่อคืนแม่นอนนิดนึง
เพลงนี้ชอบในแง่ของการเต้นตีความแล้วก็เริ่มมีนางไหออกมาเริ่มมีภาพรวมเล่าเรื่องทุกอย่าง
ก็เลยกลับมาก็เลยมานอนบ่าย 3 ได้มาดู
ชอบที่ไม่รกไม่เยอะกำลังสวยกำลังดี
คนเยอะปะ คนเยอะมากค่ะ
อันนี้พอมาเพลงสามนะครับเพลงสาม เป็นลายบรรเลงครูขอให้ความรู้หน่อยนะก็อันไหนที่ดีก็จะบอกว่าดีทำต่อไปนะครับเพลงลายบรรเลงสาวน้อยหยิกแม่นะครับก็ชอบเสื้อผ้านะครับเพลงที่แล้วก็ชอบสีเพลงนี้ก็ปรับสีมาเป็นสีขาวนะครับนิดนึงมันจะมีเรื่องของการลงข่วงเนอะที่เล่าเรื่องของการทำพื้นบ้านใต้ถุนกับการทำทอผ้าไหม จริงๆก็เราก็ทำที่พื้นนั่นแหละแต่ด้วยความเป็นการแสดงด้วยเวทีมันมีดอกไม้มีอะไรตรงนี้เราอาจจะต้องมีแท่นนะครับเดี๋ยววันหลังไปแสดงอ่ะถ้าเวทีเรียบๆเราอาจจะไม่ต้องใช้แท่นแต่ถ้าเวทีแบบนี้เราจมการทอผ้าไหมมัดหมี่การทำงานพื้น บ้างมันจมลงไปที่พื้น ยกขึ้นมานิดนึงนะครับ ให้เป็นพื้นที่การแสดงมันจะได้ดูสวยงามนะครับแต่นอกนั้นนะ
ถือไว้ก่อนได้ไหม ถือไว้นะ ใส่เสื้อก่อน
ครูชื่นชมเซิ้งผ้าหมี่เนาะใช่ไหมเซิ้งผ้าหมี่บ้านขวาวมากเลยครูมองว่าเนี่ยเครื่องแต่งกายด้านหลังเนี่ยมันไม่มีที่ไหนทำนะครับครูชอบความเป็นพหุศิลปธรรมที่มีร่มแบบตะวันร่มปกตินี่แหละ
นะคะว่าจะได้มงกลับไปไหมวันนี้
แต่ไปตกแต่งนะครับ เนี่ยมันทำให้อย่างที่บอกคือเราไม่ถูกกลืนวัฒนธรรม แต่เราเอาวัฒนธรรมอื่นมาเสริมทำให้เราแข็งแรงขึ้น ผมมองว่าเซิ้งเนี่ยในอนาคตหรือใดๆก็ตามภาพรวมของวงเนี่ย ของอีสานทั้งหมดที่มาแข่งงานโหวตเนี่ยมันไปถึงมรดกโลกได้เลยนะครับ เราจดทะเบียนเป็นมรดกโลกได้เลย ไม่มีที่ไหนจริงๆ อย่างที่คุณครูทั้งสองท่านว่านะครับ แล้วผมได้มาเห็นเพลงนี้ชัดมาก ลายฟ้อนแม่บทอีสานหลายๆลายเลย สวยๆทั้งนั้นเลย เพิ่มเติมได้นะลูก ลายเดี๋ยวครูออกแบบให้นะ
คุณครูเบิร์ตออกแบบเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะเนี่ยนี่เป็นการออกมือตั้ง
เอามือตั้งขึ้นมา
ค่ะ
ท่าอะไรรู้ไหม ฟ้อนขอโหวต
อ๋อ
สวยงามนะคะ นี่เป็นคำแนะนำนะคะจากคุณครู
ออกแบบได้สามารถเอาเพราะอะไรเพราะว่าถ้าฟ้อนแ
ค่ะ
แม่บท
ม่บทอีสานเนี่ยเรามีหลายหลายลายเอามาจาก
แม่บทอีสาน ครับ
การเคลื่อนไหวของสัตว์เป็นลิงบ้างเป็นการทำมาหากินการเกษตรบ้าง
ครับ
เราไปออกแบบลายใหม่ๆที่อยู่ในยุคสมัยปัจจุบันอีกหน่อยต่อไปมันจะกลายเป็นลายแม่แบบต่อๆไปนะครับแต่ใดๆก็ตามวงแรกนะครับวงแรกก็ทำให้ครูชื่นชมแล้วก็สวยงามมากขนาดนี้ปรับเพิ่มเติมนิดหน่อยไม่รู้จะพูดอะไรต้องพูดแค่ว่ามันต้องรอเปรียบเทียบครับเพราะว่ามันเหลืออีก3วงนะครับใครที่สมบูรณ์แบบลงตัวมากที่สุดคนนั้นก็เป็นผู้ที่ชนะไปแต่ใดๆก็ตามการมาแสดงผลงานในวันนี้
ค่ะ
มันเป็นจุดเริ่มต้นของการไปสู่เวทีระดับโลกขอให้โชคดี
ขอบพระคุณคุณครูเบิร์ตด้วยนะคะ
นี่คือคณะกรรมการทั้ง
โอ้โห
3 ท่านสุดท้ายให้ตัวแทนของวงแรก
ค่ะ ค่ะ
ได้อ้อนขอคะแนนกับคุณผู้ชมกับกรรมการหน่อยสิครับขอเชิญตัวแทนหน่อย
ส่งตัวแทนสักหนึ่งท่านค่ะเชิญเลยค่ะใครดีคะ
ลีโอ
โอเคน้องลีโอเชิญเลยค่ะลูก
<laughs>
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุคนเด้อเอาขอเสียง FC โตเกียวมิวสิกหน่อยครับ
เออ
เสียงหวานๆขออ้อนวอนนะคะ
วันนี้นะคะพวกเราก็ได้นำผลงานการแสดงเฮ็ดออกมาด้วยใจครับพี่น้องสื่อออกมาด้วยใจนะคะเพราะว่ากรรมการทั้งสามท่านเพิ่นสิว่าจังใดทุกอย่างมันก็เฮ็ดไปแล้วเนาะอีแม่เนาะก็แล้วแต่เพิ่นสิให้นั่นแหละครับ ขอคะแนนจากคณะกรรมการด้วยนะครับเมตตาซุ่มเฮาในเด้ออีพอเด้อ นะครับ <laughs> สำหรับผู้ใดที่เบิ่งการแสดงแล้วๆเนาะโตเกียวมิวสิกกะเล่นอยู่ทางพุ่นนำเด้อครับเด้อ
ดูใส่มือนี้
โตเกียวมิวสิกเล่นอยู่หอการค้านะครับ
เอาเตี๋ย
แม่น
อันนี้ลางานมาแข่งหรือว่าเดี๋ยวไปต่อ
ไปต่อ
เดี๋ยวไปต่อ อ่ะผู้ใหญ่บ้านทาแล้ว
แม่น
โอเคครับอ้าวเป็นกำลังใจให้กับวงแรกด้วยนะครับ นี่คือ
ปรบมือให้กับน้องๆด้วยค่ะ
เพชรศิลานครจากเสลภูมิพิทยาคมเสียงปรบมือดังๆครับ ขอบคุณน้องๆครับอ่ะพักผ่อนได้เลยนะคร
เชิญเลยัค่ะอ้อนวอนขอกำลังใจจากพ่อพี่น้องและคณะกรรมการแล้ว
บ กำลังจะถามไงว่าไม่มีงานเหรอวันนี้
อ่า
เออ
เป็นยังไงคะอย่างที่บอกกันไปอ๋ออ่ะเก็บ
มีเสียงเป็นแบบว่าประกอบนะครับเสียงหมักกะโลง
เขาเรียกอะไร ค่ะ
ก็ค่ะ
หมักกะโหลงนะครับที่มาประกอบในการแสดงด้วย
ไปย่าง
ใช่แล้ว
มองไปด้านหน้าตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่าหลายคนนะครับมาให้กำลังใจน้องๆคุณพ่อคุณแม่
ถูกต้องค่ะ
วงต่อไป
นะครับทั้งคุณครู
อันนี้คือ
รวมถึงท่านผู้หลัก
วงต่อไปนะคะ
ตอนปีหนูมาแข่งอ่ะหนูไม่ได้แข่งวงแรกนะหนูแข่งวงที่สามนี่แหละ
ผู้ใหญ่ของเราด้วยนะครับโอกาสนี้นะครับขอต้อนรับท่าน พิชยาตุลสองรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมชมร่วมเชียร์ด้วยรวมไปถึงขอต้อนรับท่านเกียรติอัครศรีวรหัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
แต่ว่าได้รองแต่ว่าปีนี้เอา โอ้ยคือหูคือฮิว
เพื่อนไหวครูอยู่
ปรบมือให้กับท่านด้วยนะคะ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
และขอเสียงปรบมือนะคะให้กับท่านนุชากรมาศวาดลนะคะท่านรองนายกรัฐมนตรีเมืองร้อยเอ็ดของเราด้วยค่ะ
เขาจะไปใส่นี่
ถูกต้องครับเมื่อสักครู่ท่านนายกอยู่แต่ท่านนายกน่าจะเดินไปให้กำลังใจน้องๆหลังเวที
อ๋อมันเข้ามาได้เหรอ
แน่นอนค่ะ
ท่านนายกเนี่ยนั่งแล้วก็เดินนะเพราะเดินไปดูว่าน้องๆเตรียมความพร้อมหรือยัง
ส่งกำลังใจให้กับน้องๆทุกทีมจริงๆค่ะ
สุดยอดครับทีมแรกผ่านไปกรรมการหนักใจแล้วไม่ให้กรรมการพักนะครับเพราะว่าเราจะสร้างความหนักใจให้กรรมการต่อกับทีมที่สองเลยครับ
มันมืดอ่ะ มันมืดเลย
ถูกต้องค่ะแต่อย่างที่บอกกันนะคะว่า
ใช่ครับ
ทีมแรกผ่านกันไปค่ะ
เก่งมาก
ทีมที่สองเราก็ต้องขอเสียงสักเล็กน้อยเพราะว่าส่งกำลังใจให้กับน้องๆหน่อยละกันค่ะวงโหวตพยอมหนึ่งโรงเรียนปทุมรัฐพิทยาคมขอเสียงหน่อยค่ะ
เพลง เพลง แม่มันเพน อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่นี่นี่
ปทุมรัฐมาแล้วเสียงปรบมือดังๆต้อนรับวงบอลพยอมหนึ่งจากโรงเรียนปทุมรัฐพิทยาคม
คิดฮอด
8 นาทีแล้ว
ปักเต้าเก่งมาก
<laughs>
ทำไมเธอเก่งแบบนี้ ฮะไปงานต่อใช่ไหม
เก่งมาก
ย่างไปแต่
<laughs> ย่างไป
มีอะไรฝากพ่อพ่อแม่
อุ้ยมืดมากเดี๋ยว
อุ้ยเฮ็ดดีๆยันเฮ็ดเป็นเมื่อย
หันทางนี้หันทางนี้เออ
ฉันรู้ว่าเธอเมื่อย
ฝากด้วยนะคะเพชรศิลานคร
เหนื่อยไหม เหนื่อยมากฝากเป็นกำลังใจให้น้องเนี่ยด้วยค่ะคนเก่งบักลา
<laughs>
ผ่านไปจักปีก็ยังเก่งคือเก่าไปไป
ไปเบิ่งผู้อื่น
โอเคค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะฝากพ่อพ่อแม่ FC กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยววงต่อไปสิแสดงแล้วเราไปเจอกันค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ